สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แตนจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางขึ้นเครื่องบินนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ทางสายการบินห้ามและก็ ไม่ให้เรานำขึ้นเครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาดนะคะ เราอย่าฝ่าฝืนนะคะ มันจะเป็นอันตราย เพราะฉะนั้นเขาถึงมีข้อห้ามให้เรานะคะ ก็คือ 1 จะเป็นสิ่งที่เป็นของเหลวนะคะ อย่างเช่น โลชั่น ครีม เจล สเปรย์ต่างๆนะคะนำขึ้นได้ติดตัวมาได้ อย่างเช่นแค่100มิลลิลิตรนะคะ ถ้าเกินนั้นก็คืออย่างเช่นรวมกันหลายๆอย่าง ก็คือรวมทั้งหมดในกระเป๋าเนี่ยเป็นของเหลวอย่างเช่นทุกๆอย่างที่เราจะต้องนำติดตัวมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือรวมแล้วไม่เกิน 1,000 มิลลิลิตร ก็คือไม่เกิน 1 ลิตรนะคะ อย่างเช่นว่าเรามีแชมพูยาสระผมอะไรก็คือเราใส่โหลดมาใต้เครื่องได้เยอะๆ แต่ว่ารวมแล้วไม่เกิน1 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ค่ะเป็นของเหลวที่สิ่งที่เขาต้องห้ามนะคะ แล้วก็2จะเป็นพวก power bank power bank หรือเขาเรียกว่าแบตเตอรี่สำรองนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ชาร์จนั่นชาร์จนี่นะคะ ก็คือ นำมาได้แต่ว่าห้ามโหลดขึ้นเครื่องนะคะ ก็คือจะนำติดตัวขึ้นเครื่องได้ใส่กระเป๋าสะพายมาได้ อย่างเช่น จะมีความบรรจุ 20,000 ถึง 32,000 นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือค่าของ ความจุของไฟฟ้านะคะที่ จะนำขึ้นเครื่องติดตัวมาได้ก็คือไม่เกิน 2 ก้อนนะคะ ไม่เกิน 2 ชิ้น แล้วก็อาวุธของมีคมต่างๆ เช่นพวกมีดกรรไกร ปืนอะไรพวกนี้ห้าม เอามาเด็ดขาดนะคะ ห้ามนำขึ้นเครื่องมาด้วยเด็ดขาดนะคะ แม้ว่าจะโหลดหรือจะอะไรก็คือโหลดได้ แต่ว่าห้ามนำติดตัวขึ้นเครื่องมาบนเครื่องบินนะคะ แล้วก็ 4 วัตถุมีไฟ วัตถุมีไฟก็อย่างเช่นว่าไม้ขีดไฟ ไฟแช็กอะไรพวกนี้ห้ามนะคะ แล้วก็ 5 วัตถุระเบิด วัตถุระเบิดนี่คงไม่มีใคร หิ้วขึ้นเครื่องมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพวก เขาเรียกว่าพวก terrorist ก็คือพวก เรียกว่าพวกผู้ก่อการร้ายเท่านั้นที่จะมีจิตใจที่จะคิด นำขึ้นเครื่องมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราคนปกติธรรมดาเนี่ยคงไม่คิดอยู่แล้วนะคะ ที่จะนำระเบิดขึ้นมา แล้วก็6ก็คือจะเป็นยาเสพติดนะคะ ยาเสพติดนี่ก็จะเป็นยาที่อันตราย เพราะฉะนั้นก็คืออย่างเช่นพวกเดี๋ยวนี้เขาจะตรวจสอบที่ตม.ก็คือจะตรวจเจอบ่อยๆ อย่างเช่นพวก เมทเฟตามีนพวกนี้นะคะ พวกเฮโรอีนพวกนี้ ไม่ได้นะคะ ติดคุกตลอดชีวิตก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำติดตัวมานะคะ แต่จะมีข้ออนุโลมให้อย่างเช่น ผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยที่ต้อง ใช้ยา ประจำนะคะก็คือจะมีใบ เขาเรียกว่าใบสั่งแพทย์จะมีติดกล่องมาว่าเนี่ย คนป่วยคนนี้หรือว่าผู้โดยสารคนนี้ที่ขึ้นเครื่องมาจะต้องมีพวกนี้ติดตัวมาด้วยอย่างเช่นว่าเขานั่งเครื่องมาหลายชั่วโมงเขาก็จะต้องมียานะคะยาน้ำยาอะไรพวกนี้อย่างเช่นจะต้องมาใช้บนเครื่องบินนะคะอันนี้คือเขาจะอนุโลมให้อย่างเช่นจะมีมื้อเที่ยงมื้อเย็นอะไรก็ว่าไปว่าเรานั่งเครื่องนานเรานั่งเครื่องอยู่หลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็คือต้องนำติดตัวแล้วก็ขึ้นเครื่องมาได้นะคะ แล้วก็ เป็นพวกกล้องดูดบุหรี่ไฟฟ้าที่ชนิดอันใหญ่ๆนะคะอันนั้นก็ห้ามเด็ดขาดนะคะห้ามนำเอามาเด็ดขาดแล้วก็7ก็จะมี สัตว์ มีชีวิตนะคะสัตว์ที่มีชีวิตแล้วก็ดุร้ายอย่างเช่นบางคนก็จะ แอบลักลอบ เอาพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยส่งออกไปขายนอกประเทศก็คืออย่างเช่นพวกงูพวกอะไรพวกนี้ไม่ควรเอามานะคะ <laughs> ห้ามเด็ดขาดแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะอนุโลมก็คือพวกนมเด็กนะคะนมเด็กก็อนุโลมได้นะคะอย่างเช่น ยารักษาโรคนมเด็กพวกนี้อย่างเช่น ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้อย่างคนที่นั่งเครื่องใช้ เวลานั่งเครื่องนานๆแล้วก็คือมีโรคประจำตัวจะต้องใช้ยานะคะอันนั้นก็คือโดยการที่ ใบสั่งจากแพทย์แล้วก็มีแพทย์ ติดสลากข้างกล่องยามาอันนี้ก็คือเป็นการอนุโลมให้นะคะ แล้วก็9ก็จะเป็นของละเมิดลิขสิทธิ์โทษทีค่ะเป็นของละเมิดลิขสิทธิ์ของละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือจะเป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเช่น พวกลุยวิตตองพวกอะไรปราด้าพวก หลายยี่ห้อค่ะพี่แตนไม่ค่อย ชำนาญเรื่องแบรนด์เนมทั้งหลายเพราะพี่แตนไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนม <laughs> โอเคแล้วก็ พวกนี้นะคะเป็นพวกก๊อปปี้ต่างๆเป็นกระเป๋าก๊อปปี้ต่างๆนะคะอันนี้ ห้ามนะคะบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นแถวยุโรปแถวอเมริกาเนี่ยถ้าถือพวกนี้เข้าไปนะคะโดนปรับไม่คุ้มเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ พยายามอย่าหิ้วเข้ามานะคะเป็นของแบรนด์เนมต่างๆนะคะก็คือ เป็นของลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาหารที่มีกลิ่นอย่างบางคนโอ้ยกลับไทยทีอยากจะเอาทุเรียนมากินมั่ง ห่อมาสักแพ็คนึงอะไรประมาณนี้โอ้โหไม่ได้นะคะอันนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยค่ะทุเรียนขนุนพวกนี้ไม่ได้ค่ะห้ามนำขึ้นเครื่องบินเด็ดขาดนะคะเพราะมันกลิ่นระอบระอวยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ <laughs> ไม่ได้นะคะมันเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในเหมือนกับว่าเราขึ้นรถแอร์เงี้ยก็ยังกลิ่นไปทั่วรถเลยไปทั่วทั้งคันรถนับภาษาอะไรกับเครื่องบินไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นพวกเนื้อสัตว์ของสดแล้วก็ของแช่แข็ง บางคนเนี่ยก็คือสายการบินบางสายการบินเนี่ย มาจากจีนมาจาก ไทยอะไรก็ว่าไปมาจากประเทศอื่นๆนำของพวกนี้ขึ้นเครื่องมานะคะพอมาถึงตม.มาถึง immigration ตรวจนะคะ ก็คือโอ้โหเจอทุกอย่างเลย ปูปลาไก่เป็ดอะไรเนี่ยโหหิ้วมาหมดเลยค่ะ แล้วก็เม็ดผักผลไม้อะไรพวกนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือทางรัฐบาลออสเตรเลียเขาจะเข้มงวดมากๆเรื่องเกี่ยวกับเม็ดพันธุ์พืชต่างๆ แล้วก็พวก ของสดของอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ควรเอามา ที่นี่หาซื้อได้ค่ะ หาง่ายไม่ยากเลยค่ะ มีทุกอย่างนะคะ แม้แต่กระทั่ง ของไทยไทยเราก็มีทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย มีกระทั่งข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่นี่ก็มีหมดค่ะ ไม่ต้องหิ้วมานะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาแล้วเขาเรียกว่านำเชื้อโรค เขาเรียกว่านำแพร่ disease ก็คือหมายถึงว่าเชื้อราอะไรเงี้ย เพราะว่าทางรัฐบาลออสเตรเลียเขาจะเข้มงวดมากๆ ไม่ควรนำมานะคะ แล้วก็ต่อไปข้อที่ 12 ของประดับที่มีค่านะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยโหซื้อทองเอาไว้เป็นเขาเรียกทองก้อนนะคะ ทองก้อนที่เป็นบล็อกบล็อกนะคะ อย่างเช่น 1 กิโล 2 กิโลอะไรก็ว่าไป แล้วมาก็หิ้วติดมาด้วย แล้วกลับก็หิ้วกลับติดมาด้วย อันนี้ก็คือพูดถึงคนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ พวกนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาตรวจเจอเนี่ย ทาง immigration หรือทางตม.เนี่ยเขาจะ ตรวจสอบแล้วเขาจะยึดเอาไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าเรา เอามาขายนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณติดตัวมาได้ เพียงแต่ว่าอย่างเช่น คุณมีสร้อยคอ คุณมีแหวน คุณมีกำไล คุณมีอะไรพวกนี้ ก็สวมใส่มาในตัวน่ะได้ แต่เพียงแต่ว่าห้ามใส่กระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่องมานะคะ เดี๋ยวโดนยึดนะคะ โดนยึดแล้วเราจะเสียดายนะคะ <laughs> แล้วก็ ของที่เป็นเครื่อง เขาเรียกอะไร ของที่แตกง่ายนะคะ อย่างเช่นพวกขวดไวน์ขวดเป็นขวดแก้ว ขวดที่ว่าก็ต้องการจะหิ้วอะไรนะ เหล้าสักขวดเหล้าจากเมืองไทยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร 100 Piper <laughs> พี่แตนไม่รู้ พี่แตนพูดไปงั้นนะ ไม่รู้ว่าเหล้ายี่ห้ออะไรจะเป็นของไทย ก็อยากจะหิ้วมาให้เพื่อนๆที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ จริงๆแล้วห้าม ไม่ควรเอามานะคะ มันแตกง่าย พวกเหล้าพวกอะไรเนี่ยมาซื้อที่นี่ได้เยอะแยะค่ะ มี นำเข้าทุกประเทศไม่ต้องหิ้วมาให้ลำบากเลยนะคะ เพราะเกิดว่ามันแตกขึ้นมาในกระเป๋าที่เราโหลดหรือว่าอะไรโหเสื้อผ้าเราก็เหม็นไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ต้องเอามานะคะ แล้วก็น้ำหนักกระเป๋านะคะ น้ำหนักกระเป๋านี่ก็คือ แล้วแต่ ละสายการบินนะคะ ตามนโยบายแล้วแต่ละการบินก็จะไม่เหมือนกันจะโทษทีค่ะ จะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีก็จำกัดอย่างเช่น กระเป๋าสะพายขึ้นเครื่องได้แค่ 7 กิโล กระเป๋าโหลดใต้เครื่องได้ประมาณ 30 กิโล แล้วแต่นะคะ ก็คือบางสายการบินก็จะได้มากกว่านั้น บางสายการบินก็จะได้ 35 กิโล ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเป็น Membership ของสายการบินไหนๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีข้อแตกต่างกันหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นว่า คุณจะใช้เขาเรียกว่าอะไร บัตรสมาชิก เงินบัตรสมาชิกแพลทินัมบัตรสมาชิกโกอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ จะมีสิทธิพิเศษนิดนึงนะคะ จะมีสิทธิพิเศษนิดหน่อยสำหรับผู้ที่มี membership พวก การ์ด membership ต่างๆ สมาชิกพูดง่ายๆ คือสมาชิกนะคะ สมาชิกของสายการบินนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่สายการบินก็ เขาจะจำกัดน้ำหนักไม่เหมือนกันนะคะ แต่หลักๆแล้วก็คือ สากลนะคะ ตอนนี้ก็คือกระเป๋าขึ้นเครื่อง เกือบจะทุกสายการบินนะคะ ได้แค่ 7 กิโล พี่แตนเคยครั้งหนึ่งคิดว่ามันจะยังอยู่ 10 กิโล แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ พอไปถึงนั่นนะ ต้องเอาของเนี่ยเทออกให้หมดเลย ให้ได้แค่ 7 กิโล บางคนก็แบบจะแอบแอบแอบเงี้ย ให้ญาติพี่น้องถือไว้รอเวลาเช็คอินอะไรเงี้ย มันก็ไม่พ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะตรวจอีกตอนที่เราจะขึ้น gate อีกทีนะคะ ตอนที่เราจะ เข้าขึ้นเครื่องอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าเสี่ยงเลยนะคะ อันไหนที่เป็นนโยบายของสายการบินหรือว่าทางรัฐบาลเข้มงวดก็ เราก็ควรจะปฏิบัติแล้วก็ทำตามเขานะคะ จะสะดวกต่อเราแล้วก็จะสะดวกต่อ ทางรัฐบาลที่เขา มีนโยบายให้เรา ยึดติดเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะ พี่แตนแดนจิงโจ้ก็มาเล่า แนะแนวทางอย่างเช่นเดินทางควรจะหลีกเลี่ยงอะไร ควรจะถืออะไรมาได้บ้างนะคะ แล้วพี่แตนจะเสริมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กไฟก็คือจะมีแตกต่างกัน อย่างเช่นของเมืองไทยนี่ก็คือจะเป็นกลมสองขา หรือไม่ก็จะเป็นแบนสองขานะคะ แต่ว่าที่ออสเตรเลียนี่จะเป็นสองขา จะเป็นสายจะเป็นขาเอียงๆนะคะ แล้วก็ของ ออสเตรเลียจะมี2ขาเอียงกับ3ขาเอียง เดี๋ยวพี่แตนจะให้ดูนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นขาเอียง บางปลั๊กก็จะมีแค่2ขาเอียงนะคะ บางปลั๊กก็จะเป็น3ขาอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะแตกต่างกัน ถ้าเราจะมาเอามาใช้ที่ประเทศออสเตรเลียถามว่าเอามาใช้ได้ไหม ปลั๊กเสียบที่เมืองไทยเอามาได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องมาหาซื้อตัวที่ คล้ายๆกับว่าตัวเสียบนี่ให้มันเสียบเข้ากันได้แค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่แตนด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย